ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแซมไซแม่ป้าบางปะโอน สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีไปยังแฟน YouTube แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ กับคลิปวันนี้ผมก็มาขึ้นวันที่ 2 เนาะ เมื่อวานไม่ได้สักแต้ม ไม่ได้สักตัวเนาะ พลาด วันนี้ก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ครับเนี่ย มาอยู่ที่ห้วยหนองกุดหวายเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนที่ขึ้นใหม่ วันนี้ผมก็มากับหัวหน้าเอสองคน มา วันนี้ก็ได้ หัวหน้าเอได้ปืนยิงปลางานตลาดเนาะ ก็น่าจะมีตัว น่าจะได้ยิงอยู่เนาะ วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานเนาะ งานกระจกมิเนียมไม่มี ก็เลยมาหานั่งปลาเนาะ ว่าแดดออก แดดจ้าอยู่วันนี้เนาะ เมื่อวานนี้ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก ไม่ตก นี่ครับ หมายที่ผมมาเนาะ วันนี้ก็น่าจะได้ลุ้นอยู่ ขอให้มีตัวเหอะ มากับหน้าไม้ยิงปลาช่างสันเหมือนเดิมเนาะ สนใจหน้าไม้ยิงปลาก็ติดต่อไปได้ที่ช่างสันเนาะ แฟนเพจก็เป็นช่างสันเนาะ ปืนหน้าไม้ยิงปลาเนาะ ตอนนี้ผมก็ ห้วยหนองกุดหวายนี่ก็มาสามครั้งเนาะ ครั้งที่ 3 เนี่ย ก็รอลุ้นกันไปก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่งขึ้นต้นไม้มาเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นต้นไอที่แสงเหมือนเดิมเนาะ แต่คนละที่ ด้านล่างก็น้ำก็จะใสก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ไม่มีแว่นตัดแสงเนาะ รอเก็บตังค์อยู่ ขอให้เห็นตัวก็แล้วกัน ใช้ตาเปล่านี่แหละ เนี่ย เสียงพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะ หัวหน้าเอก็นั่งอีกต้นหนึ่งเนาะ ถ้ามีตัวก็น่าจะได้สัตว์อยู่เนาะ ก็ถือว่าวันนี้แดดจ้าดีเนาะ มองก็น้ำใส มองด้านล่างก็น้ำใส ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้เป็น 40 เซนเนาะ ตอนแรกใช้ 35 ลองมาใช้ 40 เซนของลูกดอกอยู่ เดี๋ยว ลองเปลี่ยนดูเนาะ ก็ตั้งแต่ได้มาก็ไม่เคยลองเป้าเลย ซัดจัดมาเลย ช่างหน้าไม้เขาจัดมาให้แล้ว ก็ถือว่าแม่นได้อยู่ วันแรกก็ได้ไอช่อนเนาะ ก็ตัวไม่ใหญ่ ก็ถือว่าแม่นอยู่ วันที่สองก็ได้ไอช่อน แล้วก็ไอโด เมื่อวานวันที่สาม อ๋อ วันที่สามเมื่อวานเนาะ เมื่อวานยิงไม่ถูก เมื่อวานนี้มันครึ้มๆ มองไม่ถนัดเนาะ วันนี้เราก็แดดจ้า ขอภาวนาให้เห็นตัวเถอะ ได้ไปกินเที่ยงสักตัวเนาะ ตอนนี้ก็เงียบอยู่เนาะ เวลานี้ก็ 11 โมงละ 11 โมงเช้าเนาะ แดดจ้าวุบมาเลย ก็คงต้องนั่งรออย่างนี้นะครับ เผื่อมันจะแหวกว่ายมานะ ก็ถ้ามีตัวก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งเนาะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ สำหรับการยิงปลา ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วเห็นตัวเลยนะ ก็คลิปไม่ถ่ายยาวทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ตัดต่อเนาะ ก็ลงเลย ถ่ายคลิป ไม่ได้เอาไปตัดไปต่ออะไรเลย มีแต่ถ่ายแล้วก็ลงคลิปเลยนะ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เนาะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไปเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ เนาะ ยังไม่เห็นตัวหรอก ก็ถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศไปก่อนเนาะ ให้ดูชมสถานที่ที่ซุ่มยิงปลาเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ก็คลิปแรกเปิดมาก็ให้ดูสถานที่ก่อนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ